คุณลุงคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นไพ่อยู่สบายๆ แต่ดันจับได้ว่าผู้หญิงที่นั่งข้างๆ แอบส่งสัญญาณบอกแต้มไพ่ในมือให้พวกนักพนันคนอื่นรู้ทันที ลุงรู้ตัวก็เลยไม่โวย แกล้งทำเป็นเมา แล้วหันไปขอให้ชายหนุ่มที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แถวนั้นมาเล่นแทน ชายหนุ่มก็ออกตัวก่อนเลยว่า “ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะ กติกายังไม่ค่อยรู้เลย” แต่พูดไม่ทันจบ พี่แกดันเกหมดหน้าตักแบบ All-in ซะงั้น พวกนักพนันคนอื่นเห็นท่าแบบนั้นก็หลงกล คิดว่าไพ่ต้องใหญ่แน่ๆ เลยพากันหมอบหมดโต๊ะ พอชายหนุ่มเปิดไพ่โชว์เท่านั้นแหละ ถึงกับอึ้ง เพราะแต้มเขาน้อยที่สุดในวงเลย พอรอบที่สองเริ่มขึ้น ทั้งชายหนุ่มกับลุงอีกคนต่างก็ได้ไพ่ดี คราวนี้มีนักพนันคนหนึ่งพยายามส่งสัญญาณให้ผู้หญิงคนเดิมแอบดูไพ่ของชายหนุ่มอีก แต่ยังไม่ทันได้เห็น ลูกชายของคุณลุงก็ใช้ขี้บุหรี่บังสายตาผู้หญิงคนนั้นไว้ ทำให้เธอมองไม่เห็นอะไรเลย นักพนันคนหนึ่งเข้าใจว่าชายหนุ่มจะบลัฟเหมือนรอบแรก เลยมั่นใจสุดๆ ทุ่มหมดหน้าตักบ้าง พร้อมโชว์ไพ่เอสสองใบกับคิงหนึ่งใบ คิดว่าชนะใสแน่นอน แต่ความจริงกลับตบหน้าเต็มๆ เพราะชายหนุ่มเปิดไพ่ออกมาเป็นตองสอง ซึ่งแต้มใหญ่กว่า ทำเอาคู่ต่อสู้ช็อกซึ่งโกรธจัด และเป็นลมคาโต๊ะไปต่อหน้าทุกคนเลย